สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้หมารวยพามาตามแนวทางของแม่ด้วงนะครับในงวดก่อนเพิ่นให้เลขสามร้อยพี่น้องนะครับเลขออกศูนย์ศูนย์ในงวดนี้หมารวยพาไปตามแนวทางคุณยายนะครับว่าเพิ่นได้ตัวใดเพิ่นฝันไปนะครับลองไปติดตามกันครับสวัสดีครับแม่ด้วงครับ โอ้ยแม่คือฝันคักฝันแน่แท้แม่ ฝันว่าไปซื้อวิทยุน้ำเขาเนาะ เขาขายในราคาสามร้อยเนี่ย เพื่อนพี่น้องหมารวยตัดให้สามร้อยนะครับกับศูนย์ศูนย์นะครับเลขคุณยาย เพราะว่าเพิ่นหาบหาบค้อนวิทยุนะครับหมอรวยว่านี่เป็นเลขหามนะครับเลขตีศูนย์สามศูนย์นะครับกระตัดศูนย์ศูนย์ในน้ำนะครับ เป็นแนวทางคุณยายนะครับแม่ดวงเด้อนะครับเอาคักเขาเนี่ยเนาะ เฮ็ดหยังล่ะยาย ตัดผ้าบ่
เด็กเขาของแม่ยิง
อืมนะครับเมียตัดผ้า
คันฝันเห็นผีแล้วมันเป็นศูนย์โลด
เต้อืม ยายฝันอีกไปวันนี้
วันนี้บ่ทันฝันอยู่
ท่านได้ฝันเลยเต้ยาย
เออ
อืม
บ่ทันฝันอยู่
ท่านได้ฝันเนาะ โอ้ยายฝันเห็นผีนี่ มันอยากมีศูนย์เต้ยาย ฝันเห็นผีมันอยากมีศูนย์เต้
เออคันฝันเห็นผีเป็นศูนย์โลด
อืม
เด็กไม่ใช่เขาอะ
เขาฝันเห็นน้ำเป็นศูนย์โลด
น้ำก็เป็นศูนย์เนาะโอ้ น้ำเป็นศูนย์เต้ของยาย แต่ฝันเห็นน้ำของยายเป็นศูนย์บ่
น้ำก็เป็นศูนย์
โอ้นะครับแล้วแต่ แล้วแต่คนฝันเพื่อกันเนาะ
คัน
อืม แต่ว่าคุณยายแล้วก็ฝัน
คันฝันเห็นผีก็เป็นศูนย์โลด
สามร้อยเลยพี่น้องเอ้ยนะครับเขาเขาเนี่ยอยู่ดอกของเพิ่นนี่เนาะครับเนาะเอา เอฟ ซี นะพี่น้องผู้ใด ซื้อน้ำคุณยายหรือผู้ใดมักน้ำคุณยายนะครับหรือมีโชคหรืออยากให้กำลังใจคุณยายก็สามารถติดต่อหมอรวยได้เด้อนะครับ เดี๋ยวหมอรวยขึ้นเบอร์โทรให้เด้อนะครับ ให้ผู้ใดอยากให้กำลังใจยายให้ค่าหมากค่าผู้นะครับ ก็สามารถ ติดต่อมาได้เด้อนะครับเดี๋ยวหมอรวยขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ จ้ะเออนะครับก็ คุณยายก็ว่าท่านได้ฝัน นะครับให้คุณยายฝันว่าแพงเนาะยายเนาะ
จังว่า เลข อยู่รถ
เจ้
คันของจานก็ออก
ที่
คันอันเขาก็ซื้อก้อนน่ะก็ออก
อื
ศูนย์ศูนย์
ม
เฮ้ยแต่
รถเฮียนออกกันสองคันเลยเจ้ยาย
ฮะ
เลขรถเฮียนออกกันสองคันเลยบ่
เออ
โอ้มันมีผู้ฝันเกี่ยวบ่
บ่
โอ้เสียดายเนาะมันมีผู้ฝันเกี่ยวเนาะ เออมีผู้ฝันเกี่ยวกับสิใครอยู่
เขาขี่ไปหน้า
เออ ครับ มันมีผู้ฝันเกี่ยวเนาะมีผู้ฝันเกี่ยวกับสิใครอยู่ คุณยายก็
เขาว่าศูนย์ศูนย์ปะนะมั่งก้างอยู่รถ
เจ้
เออ
โอ้ยแต่เสียดายเนาะ
ถ้าจะได้ก็อย่าง
เออนะครับ เออมันออกมางามเนาะยายเนาะ บ่รู้ว่า เอฟ ซี ถือนำมาเด้อคุณยายเด้อนะครับ เพราะว่าเลขมันบางงามนะครับคุณยายก็ให้สามร้อยเลยพี่น้อง อืมแต่ว่าคุณยาย บ่รู้ว่ามี เอฟ ซี ซื้อนำบ่นะครับเลยมันก็บ่งามเนาะมันก็เป็นเรื่องยากอยู่บางคนเพิ่นก็เห็นนำอยู่เพิ่นก็มักนำอยู่ดอกแต่ว่ามันบ่งามเขาเจ้าก็บ่เอาจังซี่นะคุณยาย
ยังว่า บาดห่าน
อืม
บาดนี้ไปหาปู่ศิลา
เจ้
ให้เสียเพิ่น เขาความฝันให้ดีๆอยู่ว่าซั่นดอก
เออเอาแม่นลีตัวแม่
เออ เออ ไปเห็น
หาคนก็ไปหาเพิ่นก็ฝันเกี่ยวเด้ได้เลขได้เบอร์เด้
ไปเห็นวัดเพิ่นแล้ว
ย้ายไปเลยติ
ฮะ
ย้ายไปแล้วติฮอดแล้วติ
เออจังว่าบาดนี้ล่ะ ที่ให้เพิ่นไปความฝันดีๆแล้วว่าซั่นดอกให้โชคให้ไส้เนี่ย
เออขอให้ได้ย้ายบ่ ได้บูชาของดีเพิ่นมาบ่
ฮะ
บูชาพระเพิ่นมาบ่รูปเพิ่นมาบ่
ได้เพิ่นให้หมด
เออขอได้ได้ย้ายอธิษฐานขอเนี่ย
หยังก็
อธิษฐานขอหาหลวงปู่เนี่ย
จังว่าอั่น
เออ
มื้อแลงสินอนอธิษฐานขอนำเพิ่นอยู่
เออเออผู้ใดไปหาเพิ่นมีโชคเบิดได้ย้าย
ฮะ
ผู้ใดไปหาเพิ่นมีโชคเบิด ผู้ใดไปหาเพิ่นมีโชค
จัก
มีมีโชคมีบ่เห็น
ให้เพิ่น
เออ
ขอโชคขอชัยนำเพิ่น
เออเออสั่นละยาย เอาขอโทษด้วยพี่น้องเสียงดังจักหน่อย
เมื่อคืนเอาเฮ็ดใบบูชา นอนบ้านละ
อืม ก็สิเสียงดังจักหน่อยพอคุณยายบ่ค่อยได้ยินนะครับเด้อ อ่าความฝันเพิ่นให้เพิ่นฝันมันก็บอกว่าหลาย เว้าน้อยๆเว้าแข็งๆได้ยายนะครับ
เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ก็รอเนาะ
เออแม่นตัวยาย
หลวงปู่ศิลาแหม
อืม
อันใดก็เหลี่ยมใสหมด
เจ้ยายเห็นแล้ววะ
ผมก็ต้องเห็นดอกเห็นแต่นั้น
สิขอโชคขอชัยนำเพิ่นอยู่
เออเออขอให้ลูกให้หลานได้ยายเด้อลูก
มื้อแลงเนี่ยสิเก็บดอกไม้บูชา
เออเออยายเก็บดอกไม้บูชามาแลง บ่รวยก็สิฟ้ามาตามไปไว้มือเฮือนล่ะ <laughs> เอาว่ามาแลงมือพอมาเลยเดี๋ยวว่าเบิ่งไว้คุณยายฝันบ่นะครับ
โอ้ยอ่อนซ้อนไปเห็นแล้วก็ได้ แต่เจริญ คนเจริญครับ
บอกกันก็เสียงดังจังหน่อยเด้อพี่น้องนะคุณยายบ่ค่อยได้ยิน อืมเพิ่นว่ารถลูกชายเพิ่นก็ออกทั้งสองคันเลยนะครับ แกเสียดายว่ามีผู้ฝันเกี่ยวเพิ่นว่า ศูนย์ศูนย์เมืองเกิ้งอยู่เพิ่นว่านะครับ เสียดายอยู่ว่ามีผู้ฝันเกี่ยว ถ้ามีผู้ฝันเกี่ยวก็สิใครอยู่เนาะ
โอ้ยได้
อืม พอสายก็บ่ฝันเกี่ยวบ่
บ่
รถรถพอสายรถผู้ใดอีกคันหนึง
อันรถคันหนึ่ง
เอาทำความดีตรงไหน
รถบอกอดก็พาไปหาปู่ศิลาแล้วก็
โอ้คันพาไปกันบ่
สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์กรุงเทพ
โอ
สำคัญอยู่
้ยตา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 ย
ถือทั้งมันรถมอไซค์ถือทั้งรถใหญ่บอกอดมันก็ลงกรุงเทพแล้วมันมาออกพรรษาว่างั้น
อื ม
พามุตูไปวัดศิลา
หลวงปู่ศิลาบ่ได้บ่ได้เบิ่งสนใจทะเบียนรถนะพอเนาะ
บอยบอยแล้วก็ว่าไปว่าเพิ่นคนนิยมสมพรเพิ่น
ก็บ่ได้ขึ้นว่าทะเบียนรถของไป
เพิ่นดัง โบยบอ
ดีแท้เพิ่นให้โชควิทะเบียนรถนะครับก็บ่เอา
อืมนั่งไปคอมอคอมอ โอ้ยศูนย์ศูนย์เลยเลย
เออ
บ่มักเกี่ยวเว้ย
แต่ว่าคุณยายให้สามร้อยคักนี่แล้ว ว่าพี่น้องอีซี่ก็ยันมาบังน้ำนั่นดอก
อืม
แต่ว่าก็ถือว่าคุณยายฝันแม่นอยู่
แม่นอยู่ดิ
ยินเพิ่นเว้าอยู่ว่าอัน ผู้ใดยายฝันแล้วอยากแม่นอยู่เด้ลุยวานะครับเนาะ
หมดแรง
มันก็ว่าแม่น มันก็ว่าเป็นว่าเขาสูงวดดอก
เก็บดอกไม้
เออ
เฮาก็จอบเบิ่ง
บูชาขอ
มีเขามีออกนะ
เออเพิ่นฝันส่งดีๆเฮาก็ต้องเอานำเพิ่นเนาะ
เออ
นี่เพิ่นต้องหาผู้ควันไหมได้ไหม
มานี่กูกูกูจังว่าฝันบัดกูสิบอก
อืม
ตัวเลขไปเรื่อยเลยหรอก
เออเดี๋ยวนะครับต้องตามพอสายเด้อนะครับคุณยายกับท่าน ฮอดเวลาเด้อพี่น้องคุยเรื่องกับคุณยายก่อนเด้อนะครับตัวเลขงวดนี้ท่านได้เด้อนะครับคุณยายท่านได้ฝันอยู่ <laughs> เอาได้รูปบ้านมีพระมีเลขมีเบอร์บ่รูปเพิ่นเหรอ
จัก
เออมาเบิ่งในไอ้สายมีวัน รูปเพิ่นบ่มีเลขมีเบอร์บ่ตะเก่าเพิ่นหาเพิ่น มีโชคอยู่เด้ฮะตะเก่า
คนศักดิ์สิทธิ์ก็รอไว้
อืม เอาเด้อพี่น้องผู้ใดอยาก ให้กำลังใจคุณยายนะครับอยากให้ข้ามมาข้าผู้ ก็สามารถติดต่อผ่านเบอร์โทรหมอรวยได้เด้อนะครับหมอรวยขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ เลขรถพาไปปูศิลาย้ายไปนำก็ออกศูนย์ศูนย์พี่น้องออกถึงมาไส้ออกทั้งรถใหญ่พาไปหาปูศิลานะครับ ยายว่าก็สิขอให้วันศีลใหญ่นี่แหละนะครับศีลออกพรรษาเพิ่นสิขอมาแลงนี่แหละนะครับ ขอแล้วมื้อเช้าหมอรวยก็สิลองมาถามเบิ่ง หาคุณยายเพิ่นได้สามตัวแดงๆสามตัวตรงๆนะครับเนาะ หาได้ไปซื้อ เอ็น สาม แล้วพี่น้องเอ้ยอุดหนุนรัฐบาลไทยไทยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเลขรัฐบาลไทยก็ออกมีทั้งหกตัวนะครับมีทั้งสามตัวสองตัวเด้อพี่น้องนะครับ มีเขาเอิ้น เลข สลากแบบ เอ็น สาม นะครับ สามารถซื้อได้ สามตัวตรงนะครับมีแจ็คพอตมีแจ็คพอตพร้อมเด้อพี่น้องนะครับสามตัวตรงมีแจ็คพอตนะครับ แล้วก็สองตัวล่าง สองตัวล่างนี่ มันมีแจ็คพอตเด้อพี่น้อง ได้ ใบละเศร้ามา เศร้าหนึ่งได้เจ็ดร้อยกว่าบาทนี่แหละเจ็ดร้อยสามสิบนี่แหละ จำมาผิดเด้นะครับ แต่ว่าข้อดีคือเฮาซื้อสามตัวเนี่ย ให้ถือนะครับเขาว่ามีแจ็คพอตให้นำนะครับ ว่าล้านบาทอยู่สั้นนะครับ เป็นล้านอยู่นะครับ ให้บ่มีผู้ถือก็ยกยอดไปอีกงวดหนึ่ง ก็สิได้แจ็คพอตสองงวด ให้สองงวดบ่มีผู้ถือก็สิโอนกลับไปรัฐบาลคือเก่า
เขา เขาเขาเขาจะพิมพ์บอกมาขายเลยบัด
ขายงวดนี้แล้ว
เออ
เข้าไปซื้อได้ในตลาดเด้อพอสาย
ยังตลาด
เออ เอฟ ซี ทั้งห้วยเม็กทั้งแถว กาฬสินธุ์เฮานะครับก็สิมีขายอยู่ย่างตลาด สหัสขันธ์แล้วก็ย่างตลาดเด้อครับเด้อ
เออ
เออมีย่างตลาดหมู่เดียว แล้วก็สหัสขันธ์ แล้วก็ในเมืองสองจุดรอนี่
ก็สิ โอ้หวยไม่เฮา
รอห้วยเม็กเฮามีมีแต่ย่างตลาดสิไปก็ได้
อืม โอ้มี
ก็สหัสขันธ์พุ่นแล้ว
เออเดี๋ยว อันสัมผัสเลขเนี่ยซื้อแสงกับบ่ยากหรอกเขาจะว่าเขาได้ตัวดี
มัน อืม บ่แล้วให้มันได้แก้ขอน้ำได้ยังสายได้เป็นล้านเด้อ
เออเป็นแต่มันอยู่ต่อเขาให้ซื้อได้สามตัวติ
สามตัวให้สองตัวในตาราง
โอ้เข้าใจแล้ว
อืมสาม
เจ้า
สองตัวบนตรงนี้ มีแต่สองตัวล่าง
โอ้โอ้โอ้เข้าใจแล้ว
เอานะครับ
สามสามตัวมันต้องถือบนดังเดียวจะได้
อืม ขอดีมันคือเฮาซื้อบ่ได้ว่าอันตัวใดดังมันจะใส่ก็ซื้อโลดย้ายฟัดได้ก็นำไปโลดจังซี่นะ
ทำซึ่งคือคือคือเฮามันออกเก้าหกสองเฮาซื้อเก้าหกสองเฮาได้เต็ม
ได้เต็ม
แต่ว่าสองตัวบ่ขายข้างบน
เออบ่ขายขายตาราง
โอ้เขาเข้าใจ
แต่ว่าถึงสามตัวมีสิทธิ์ถึงรางวัลที่หนึ่งแต่แจ็คพอตอ้าวสวัสดีพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อนะครับติดตามรับชม
เออ เออเดี๋ยวฝันจะมาถามกัน
กระโสกันไปพ่อได้เวลาเด้อพี่น้องนำให้ความรู้พี่น้องนำหาพี่น้องทั้งห้วยเม็กทั้งน้องกรุงศรีทั้งเรานี่ล่ะอยากซื้อ ก็สามารถไปซื้อย่างตลาดนะครับสามสาขาแล้วก็ในตัวอำเภอจังหวัดเด้อนะครับตัวจังหวัดพุ่นละอ้าวโชคๆมันๆสุขๆทุกคนสวัสดีครับขอบคุณที่ยายหลายเด้อเดี๋ยวมื้อมาตามใหม่เด้อยายเด้อขอปูศิลาให้เด้อมาแรงอ้าวขอบคุณครับสวัสดีครับ